เออมัน
ไปถ่ายกระทงอ่ะ
มันมืดนะนะ
ผมว่านี่นี่นี่บอก
นั่นแหละมันมืด บางทีแหละบรรยากาศเห็นบ่น่ะมืดตึ๊บเลย
ยึดไปแล้วพี่เลิกไปแล้ว ครับ
เผื่อเผื่อหนองขามจะยึด ลาดกระบังกับธัญญะเป็นโมเดล
ไม่เป็นไรก็พร้อมพี่ ไม่เป็นไรพร้อมครับพร้อม
<laughs> เฮ้ยเหมาสองวันติดมันจะดีเหรอ
ไม่เป็นไรพี่สถิตินี้ไม่มีใครทำได้
สองวันติดนี่มันเป็นสถิติโอ้ระดับประเทศนะไม่ใช่ธรรมดานะ เอ้าจริง ในประเทศไทยไม่เคยมีนะ
นี้นี้ซึ่งสั่งเลิกเพราะ น่าจะรู้ว่าพวกเรามา
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมันต้องมีแสงสว่างมากกว่านี้ อันนี้ใต้ใต้สะพานมอเตอร์เวย์เฮ้ยทางด่วนนี่ทางด่วนเออมอเตอร์เวย์นั่นแหละมอเตอร์เวย์ด้านบน จริงๆมันต้องมีแสงสว่างมากกว่านี้มันมันมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ แต่แต่ไม่ได้มาขัดขวางใดๆ โอ้ แต่ฮาวามานี่มันสิรอดว่าเมาอะฮะนะไอ้ว่าว่าเป็นตลอด
เรื่องเกียร์เรื่องออกนะครับพี่
ใช่เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้รถคันนั้นน่ะเห็นไหมเห็นคนนั่งท้ายกระบะไหม เห็นจอดตอนตั้งแต่เรายูเทิร์นแล้วพอเราเดินมาก็จะมีการไล่รถออก
เดินถอยออกเลยเดินถอยแล้วเกียร์รถออกเลยอันนี้อันนี้นั่งหน้าสเก็ต
อืม
หน้าสเก็ตหน้าสเก็ต นี่
ตรงนู้นมืดๆ แต่ฝั่งนู้นน่ะเลิกไปแล้วแต่เมื่อกี้รถจอดตรงนี้เต็มเลย พอเรามามีการไล่รถ โอ้ไอ้นี่ก็โดนเรียกเหรอ โอ้บรรยากาศดีทำเลให้มากดูดิ บรรยากาศข้างๆด่าน ทำเลดีบรรยากาศให้ เป็นจุดที่สองนะครับการตั้งด่านตรวจของสภ.หนองขาม อันนี้สภ.หนองขามนะครับ เป็นจุดที่สอง ห่างจากจุดแรกประมาณ
ตามสบายเลยครับด่านเมาครับ ด่านด่านเมาอยู่แล้วพี่แจ็ค
ผู้หมวด ไอ้ไอ้ไอ้เจ้าของซาเล้งไปไหนครับ
ผมไม่รู้นะครับ
นี่เนี่ยเจ้าของซาเล้งเนี่ย
แค่นี้เขา มันเป็นไงไม่รู้
อ้าว
เมาแล้วเหรอ
ซาเล้งซาเล้งเก่าแอลกอฮอล์ครับ
อ๋อ อ๋อเอาไปส่งแล้วใช่ไหม
นั่งอยู่นั่นอยู่
อ๋อนั่งอยู่ใต้สะพานเหรอ
กำลัง ใหญ่ครับเครื่องใหญ่
อันนี้ของผู้ของผู้หมวดในเทสเบื้องต้นอย่างเดียว
นี่ด่านเมาอีกด่านเขาก็ ดูลักษณะการตั้ง
อันนั้นอันนั้นป้ายได้เลย พูด
ได้เลย
พูดถึงว่าไอในช่วงเวลานี้การจราจรมันก็ไม่มันก็ไม่หนาแน่นนะครับมัน ก็ก็ถามว่าถ้ามันถ้ามันเหมือนที่มันผ่านมาที่ที่หลายๆคนลงแล้วมันมีการจราจรติดยาวๆนั่นก็ไม่เหมาะสมนะ
เดี๋ยวเราไปไปไป
อันนี้ก็ถือก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า อันนี้เป็นจุดที่สองของสภ.หนองขาม ครับ หมามีการมาเห่าอีก แต่แต่แต่ทำเลมันดี เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอไอรถต้องสงสัยเนี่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 ยถ้าถ้าพฤติกรรมอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เข้าครับเข้า แต่จะมีเจ้าหน้าที่สเกลอยู่
อ่ามีสเกลดักอยู่เมื่อกี้เนี่ย อ๋อมันเป็นซอยเขาจะเลี้ยวเข้าซอย
อ่า
จริงๆป้ายแบบนี้มันควรจะเปลี่ยนปรับปรุงหน้ามาเหมา
ผมว่า
เนี่ยเนี่ยเอาเอา
ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้
เอาจริง อ้าวมีถามถามว่ามีใครมองเห็นอ่ะป้ายเนี่ยมันเห็นไฟก็จริงแต่มัน ก็ฝากฝากฝาก
แต่แต่ถ้าฝั่งนี้ได้ครับฝั่งนี้ได้ อันนี้ฝั่งนี้ได้ครับ ฝั่งนี้ชัดเจนมีเบอร์โทร ส่วนตัวครับหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ชัดเจน แล้วมี สเกลเราเห็นไกลๆแล้วมีสเกลเพราะบางคนอาจจะเลี้ยวเข้าซอยอ่า
ตรงนั้นมันเป็นซอยพอดี
อ่าเคยเคยมีปัญหาหรือมีข้อพิพาทกันอยู่ว่า ช่วงนั้นจะเลี้ยวเข้าโรงแรมอ่าแต่ก็โดนเป่าต้องบังคับขืนใจให้ไปเป่าอ่านะครับอันนี้แล้วก็ดุลพินิจเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
<laughs>
อ่าครับไม่
นั่นเห็นไหม รถรถรถทุกคันจะเลี้ยวเข้าซอยจะต้องจะต้อง
อ่า ต้องเป่าก่อนอ่ะอ่า
เรียกต้องเออ
เพราะผมก็ไม่รู้ว่าคุณอ่ะคุณเจอด่านแล้วคุณเลี่ยงหรือเปล่าอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ
อันนั้นเป็นซอยนะครับนั่นน่ะที่ที่เห็นสเกลยืนอยู่นั้นมันเป็นซอย
ครับ
ก็เอาสเกลไปยืนตรงปากซอยพอดี
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่ที่พวกเราลงมาตอนครั้งแรกกับช่วงนี้คือมันต่างกันคือรถโล่ง
ใช่
เคลียร์รถออก
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ที่เรามามันมีจอดโอ
ค้รับ
ยเมื่อกี้เนี่ยอาสี่สี่คัน
เต็มเต็มครับเต็ม
เมื่อกี้นี่สี่คันแต่พอเราเดินลงมาปุ๊บหายหมดสี่คันนั้นหายหมด
เต็มหมด ครับ ก็ก็ไม่เป็นไรถือว่า อ่าให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
เออเรามันเป็นด่านเมาด้วยเราก็ไม่อยากอะไรมากมาย
เพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วหนองขามจะตั้งเฉพาะด่านเมานะ
จะให้ เอาจริงเลยพี่
แต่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 จริงหนองขามเฉพาะด่านเมาแต่แต่ที่เราโดนร้องเรียนคือเราเรารู้อยู่หรอกว่าเป็นด่านเมาแต่บางครั้งมันมีอะไรบางอย่างที่มันมันมันไม่ได้อยู่ในคำสั่งอ่ะเออแต่เราพูดไม่ได้ว่ามันคืออะไรไง
อ๋อ ครับแต่อยากเห็นตรวจเชียร์เออ
ก็ ก็ก็นั่นแหละแต่แต่เราพูดไม่ได้เฉยแต่แต่มันมีคน
เออ อ่า
อ่ามี เอฟ ซี ร้องเรียนไปนะครับ
อ่า
เราก็เลยอยากอยากมาดูความจริง
ก็อยากเห็นตรวจตรวจฉี่อยู่แต่ไม่เห็น หาแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรเราก็ไป
ได้
ขอบคุณมากครับครับผมครับ
ขอบคุณครับตำรวจ
ครับผม
เดินจะพวงอีก
แค่ก็เลยนะฮะ
เราเดียว เลยเพิ่น เราเราเราฟังคุณไพคุ้มพอกัน
บ่มีด่าน ด่านเดียว
นี่บางหันมีคนเขาแจ้งมาอยู่